สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มนนะคะจะขออนุญาตนะคะ มาพูดเรื่อง Hide and Seek นะคะ ก็คือเกมซ่อนหานี่เอง แต่อันนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบเกมซ่อนหาแบบต้องมานับ1ถึง10แล้วหาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะเป็นการซ่อนหาคำค่ะ ว่าเนี่ยในคำที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสำนวนสุภาษิตเนาะแบบมันคือคำอะไรใช่ไหมคะเพื่อนๆ อย่างเช่นคำแรกเลยนะคะ คือกบในกะลา เพื่อนๆคะน้องๆหมีหมีน้องๆฮาโมทั้งหลายเนี่ยรู้หรือเปล่าว่ากบในกะลามันแปลว่าอะไร ผมทราบครับผมทราบฮาโมครับฮาโมรู้ฮาโมรู้เหรอคะฮาโมมันแปลว่าอะไรครับ มีความรู้หรือประสบการณ์น้อยนึกว่าตัวรู้มากครับ แล้วฮาโมเคยเป็นไหมคะฮาโมไม่เคยเป็นครับอ๋อฮาโมไม่เคยเป็นนะคะ เพื่อนๆเคยเป็นไหม สำหรับมนนะมนเคยเป็นนะกบในกะลา คือบางครั้งมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราอะก็แบบชอบคิดว่าตัวเราอะรู้เยอะแล้วไงเฮ้ยพอเราทำแบบบางอย่างอะจนมันชินอะจนมันแบบเหมือนกับคุ้นเคยคิดว่ารู้เยอะแล้วแต่ปรากฏว่าความเป็นจริงแล้วอะ คือความรู้ที่เรารู้อะมันเป็นความรู้เพียงแค่เล็กน้อยเอง แล้วคือเราจำเป็นจะต้องแบบศึกษาค้นข้อมูลอะให้รู้มากกว่านี้ไปอีกอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือมนแนะนำนะ คือแบบประมาณจากที่เคยเป็นมาก่อน คือคนเราเนี่ยควรที่จะต้องแบบประมาณหนึ่ง เราต้องรู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือเรายังมีคนอื่นที่แบบรู้เยอะกว่าเราค่ะ เพราะว่าความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่หมด ไม่มีอะไรที่จะแบบหมดไปได้อะคือแบบมันเยอะ มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ มันอยู่ที่ว่าการศึกษาเนาะ ถ้าเมื่อที่เรายังศึกษาอยู่ ยังศึกษาต่อ เราก็จะแบบว่าไม่ใช่เป็นกบในกะลา แต่เราก็จะยังเป็นกบนอกกะลานะคะ ต่อไป อันที่สองนะคะ คือขวานผ่าซากหมีน้อยหมีน้อยเคยเป็นไหมขวานผ่าซาก ผมไม่เคยครับ แล้วหมีน้อยรู้ไหมว่าขวานผ่าซากคืออะไร ผมรู้ครับ บางคนอ่ะผมเคยเจอด้วยพวกพูดจาตรงๆ แล้วก็ไม่ยอมแบบเกรงใจใคร ใช่ เคยเจอเหมือนกันทุกคนเคยเจอไหมมนว่าทุกคนเคยเจอคนขวานผ่าซากนะ มนอะเคยเจอแบบประมาณเหมือนกับว่า แบบอยู่ดีๆก็คือแบบพูดจาที่แบบทำให้เรารู้สึกเหมือนกับอึ้งขึ้นมา เอาเป็นว่านะ แต่อันนี้เนี่ยคือมนอะได้ยินกับหู แต่ว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเขาไม่ได้ขวานผ่าซากกับมนนะ คือประมาณแบบมนจำได้เลยว่าวันนั้นมันจะเป็นวันที่ว่าเพื่อนเนี่ยมาบอกว่าแม่เสียชีวิต เสร็จเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเขาก็พูดจาขวานผ่าซากขึ้นมา เลยบอกว่าอ้าวก็แม่แก่ๆขนาดนี้แล้วอะจะไม่ตายได้ยังไง โอเคอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพื่อนๆเข้าใจคำพูดไหมมันแบบเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ควรจะพูดคำนี้มันควรจะอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอบใจเขาว่าเฮ้ยอย่าคิดมากนะเพราะแบบคือแบบแม่แกแบบแม่เสียชีวิตไม่เป็นไรหรอกแบบประมาณเหมือนกับอย่าคิดอะไรมากเลยแม่หรือไม่ก็อาจจะถามก็ได้ว่าแม่เป็นอะไรถึงเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือปลอบใจเขาอะคือแบบบางครั้งอะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขวานผ่าซากคือมันอยู่ในสถานการณ์ที่ควรปลอบใจแต่ก็กลายไปเป็นว่าพูดที่มันแบบเกินไปอะค่ะ จริงอยู่เขาแก่แต่คือเขาก็ มีความรู้สึกของเขาเหมือนกัน นะคะ ต่อไปก็คือว่าคนที่เป็นของปากแตก ของปากแตกคืออะไร หนูๆสองคนรู้ไหม รู้ครับ รู้ครับฮามุรู้ ก็คือพวกที่แบบว่าเก็บความลับไม่อยู่ครับ ใช่ค่ะ ของปากแตกคือคนที่เก็บความลับไม่อยู่ คืออย่างเช่นแบบ เราเคยเจอนะ เหมือนกับว่าเราเล่าเรื่องหนึ่งอะให้เพื่อนคนหนึ่งฟัง แล้วเราก็บอกกับเพื่อนคนนึงบอกให้เก็บไว้เป็นความลับนะ อย่าไปบอกใครนะ ปรากฏว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยก็คือแบบ ทำหน้าที่อันแสนดีสุดวิเศษ คือรีบไปบอกคนอื่นเลยค่ะ ว่าเฮ้ยเนี่ยคือแบบประมาณมนพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เขาเรียกว่าของปากแตก คือบางครั้งอะ คือเราก็แบบ เคยคิดนะว่าเฮ้ยบางอย่างคุณก็ควรที่จะรู้นะว่าเฮ้ยแบบในเมื่อเราพูดแล้วกำชับแล้วว่าเก็บไว้เป็นความลับนะก็คือหมายความว่ามันเป็นความลับปะมันก็ไม่ควรที่จะเอาไปบอกกับใครอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือคนพวกเนี้ยก็คือแบบ เป็นคนที่แบบเก็บความลับไม่อยู่อ่ะคืออันตรายนะมึงขอบอกไปเลยว่าคือเราอย่าไปฝึก นิสัยให้เป็นคนแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยคือต่อไปแล้วเนี่ยมันจะขาดความน่าเชื่อถือนะ ต่อไปนะคะคืองมเข็มในมหาสมุทร งมเข็มในมหาสมุทรเนี่ย อย่างเช่นเราทำอะไรที่แบบว่ามันยากๆอ่ะ ทำเท่าไหร่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จสักที คล้ายๆกับโทมัสอันวาเอดิสันที่แบบเหมือนกับใช้หลากหลายวิธีอะในการแบบว่าสร้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรสร้างหลอดไฟอะในการสร้างไฟฟ้าให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นผลประโยชน์แก่โลกอะคือแบบโทมัสอันวาเอดิสันใช้หลายวิธีมากพันกว่าวิธีเลยนะ เช่นเดียวกันคืออย่างแบบปัจจุบันเนี้ยคือเราก็แบบทำงานเขียนใช่เปล่าเราก็อาจจะแบบมีบ้างที่แบบเราก็อาจมานั่งคิดดูว่าเฮ้ยทำไมงานเขียนอันนี้เนี่ยคนถึงชอบทำไมงานเขียนอันเนี้ยคนยังแบบไม่ชอบแต่เราอะกลับชอบอะไรเงี้ยคือบางครั้งมันแบบเหมือนกับเป็นเรื่องที่งมเข็มในมหาสมุทรมันจะต้องหาวิธีในการที่แบบว่าพอเหมาะพอเจาะอะไรอย่างเงี้ยที่ดีที่สุดอะค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะคืองมเข็มในมหาสมุทรเพื่อนๆเคยไหม มนว่าทุกคนเคยนะ เคยทำในสิ่งที่ยาก เคยแก้ไขโจทย์ที่ยากในชีวิตแล้วแบบเฮ้ยเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันยากอะแต่พอเราแก้สำเร็จมนมั่นใจนะ ทุกคนก็คงจะแบบมีความสุขอะดีใจเหมือนเอลิสันที่แบบประมาณเหมือนกับสามารถที่จะหาวิธีในการทำให้หลอดไฟแบบตั้งอยู่นานอะเพื่อนๆมนคิดว่าอย่างนั้นนะ ถัดไปก็คือชักใบให้เรือเสียค่ะ ชักใบให้เรือเสียเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันคืออะไร มันคืออะไรคะ มันคือพูดนะ หรือแบบประมาณขวางในการสนทนาออกนอกเรื่อง เคยเจอ อย่างเช่นแบบประมาณแบบมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาก็แบบคุยกันอยู่เนี่ย คือแบบเป็นการคุยกันเรื่องทั่วๆไปเนี่ยแหละ ก็คือแบบประมาณมีเพื่อนก็เล่าบอกว่า เออ เฮ้ยเนี่ยชอบผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้หน้าตาน่ารักดี แล้วก็แบบว่า nice มากเลย ก็คือนิสัยดีอะค่ะ คราวนี้เนี่ยปรากฏว่าก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็คือพูดชักใบให้เรือเสียว่า แหม เขาไม่ชอบแกหรอกหน้าตาออกจะธรรมดาแบบเนี้ยใครๆก็ขวานผ่าซากนะแต่ก็คือเป็นการชักใบให้เรือเสียด้วยเฮ้ยคือแบบ อย่างมากก็คือคนที่จะแบบยังไงดีอะพูดออกแบบหรือแบบไม่งั้นคือออกนอกเรื่องแบบหรือไม่ก็มีอีกแบบนึงก็คือพูดออกนอกเรื่องในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงก็จะชอบแบบขวานผ่าซากบ้างพูดออกนอกเรื่องบ้างอย่างเช่นว่า โอ๊ยเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเขาชอบผู้ชายหรือเปล่า เขาจะไม่ได้ชอบผู้หญิงก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบประมาณเหมือนกับเฮ้ย คือแทนที่แบบ จะพูดอะไรที่มันดีกว่านี้ก็กลายไปเป็นชักใบให้เรือเสียเพื่อนๆเพื่อนๆพอเข้าใจไหม นะถัดไปตักบาตรอย่าถามพระ ตักบาตรอย่าถามพระอย่างเช่นว่าเวลาเราอะสมมติเราจะซื้อของให้คนคนหนึ่งอะเราก็ไปบอกเขาไปถามเขาบอกเฮ้ยเอาอะไรอะ อยากได้อะไรมะอยากได้อันนี้มะอยากได้อันนี้มะอยากได้อันนี้มะไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นสักทีอะมันคือการตักบาตรอย่าถามพระ นกสองหัว นกสองหัวเราพูดตรงๆเลยนะว่าในโลกเนี้ยมันมีจริงๆมันมีคนที่แบบประมาณเหมือนกับชอบใส่ร้ายคนนี้ชอบใส่ร้ายเราคือชอบพูดปั่นหัวให้ทะเลาะกันน่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคือนกสองหัวนี่ก็คือปั่นหัวให้ทะเลาะกันเพื่ออะไรเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองค่ะแต่จริงๆแล้วการกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำที่ผิดเป็นการกระทำที่ไม่ควรที่จะกระทำให้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากใครเป็นนกสองหัวควรจะหยุดก่อน ที่จะนำพาตัวเองเนี่ยไปพบกับความวิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดละที่ว่าจริงๆเกมนี้เราทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้ใช้เตือนตัวเองเลยล่ะค่ะเตือนตัวเองเตือนคนอื่นว่าเนี่ยเฮ้ยอย่าไปเป็นแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตก็จะไม่ได้ว่า แบบคือชีวิตก็จะดำเนินชีวิตไปแบบเปล่าประโยชน์นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยขอลาเพียงเท่านี้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ